สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมา อยู่เชียงใหม่เนาะ ก็ยังมีสิ่งของบางอย่างส่งมาให้ครับผม นั่นก็คือ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม แล้วก็พร้อมคำอวยพรนะครับผมจากพี่อุกันตังทะเลสดนะครับ มาดูกันว่าคราวนี้พี่อุส่งอะไรมาให้ครับ บอกเลยโคตรของโคตรเยอะเลยฮะ ดูสิฮะ ดูดิ คืออะไรครับเนี่ย คือเยอะมากเลยพี่อุโอ้ย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า อันเนี้ยเฉพาะลูกค้าที่ที่แบบว่า พี่อูแกคัดเลือกนะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะครับผมแต่ว่าเรื่องราคาแล้วก็เรื่องความสดเนี่ย ได้ทุกคนครับ มา เนี่ยปลา นี่คือปลาอินทรีนะ ทั้งตัวนะ ทั้งตัวด้วยเนี่ย ดูดิ โอ้โหพี่อูพี่ดูดิฮะ ความฉ่ำความแน่นของเนื้อปลาความไข่ของเขาเนี่ยฮะ ซึ่งปลาตัวนี้ผมผมว่านะน่าจะทั้งตัวเนี่ยสี่ชิ้นนี้คือคือทั้งตัวนะ มีหัวด้วยอุ้ย พี่อูครับขอบคุณนะครับ ตัวใหญ่มาก มีกุ้ง กุ้งลายเสือ นี่ ตัวใหญ่มากนะครับ มีกุ้งลายเสือแบบแกะเปลือกแล้วก็มีนะครับ มีกุ้งเล็กแบบนี้ แกะเปลือกมาให้แบบนี้เลยฮะโอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยกะเพรานะสุดยอดเลยกะเพรากำลังอยากกำลังอยากกินเลยอะนะครับ ผมแล้วก็นี่หมึก หมึกดูฮะ ตัวใหญ่มาก หมึกโคตรใหญ่เลย นะครับ แล้วก็มีหมึกนี่ฮะ โคตรหมึก จากกันตังทะเลสดครับผมบอกเลยว่าหมึกอันเนี้ย ผมเคยแช่ไว้นะ ประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้ เอาเอาออกมาแบบย่างใหม่นะ โอ้โหเนื้อหวานกรอบอร่อยมากเลยอะ และคราวนี้เนี่ยปลาเยอะมากนี่ครับ อันนี้ปลาไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่าดูดิทอดน่าจะอร่อยอ่ะ โอ้ยพี่อูจ๋า ขอบคุณมากจริงๆพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้โหแล้วเยอะมากเลยอ่ะ ซึ่งพี่บอกว่า คุณจุ๊บขาปลาเนี่ย ให้แบบว่าเด็กๆกินนะคะ ขอบคุณมากๆนะครับพี่อุ เอาละครับ ใครช่วงเทศกาลนะ หรือว่าอยากจะกินเลี้ยงปาร์ตี้กับครอบครัวนะ หรือว่ากับเพื่อนเพื่อนฝูง หรือว่าจะเป็นแบบว่าของฝากนะครับ แนะนำครับเพจนี้ครับผม เพจ กันตังทะเลสดครับผมนะ เป็น เป็นเพจที่ขายพวกเนี่ยฮะ ของสดๆทะเลสดๆหอยปลาหมึกกุ้ง ปู นะครับผมแนะนำนะจุใจมากๆดูดิ โอ้โห ยังไงขอบคุณมากนะครับผมนะพี่อูนะครับก็ขอให้พี่อู กันตัง ทะเลสดขอให้เขาค้าขายดีๆนะครับผมขอได้เงินล้านเงินเงินพันล้านร้อยล้านนะครับผมนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับผมนะขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ใครที่อยากจะ ใครที่อยากจะ สั่งสินค้านะครับ ผมบอกเลยว่าแม่ค้าใจดีมากน่ารักมากแล้วก็สวยด้วยนะครับผมติดตามได้ที่เพจกันตังทะเลสดนะครับผมรับรองได้ว่าถูกใจคนชอบอาหารทะเลอย่างแน่นอนนะครับผมขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย